เล่าประสบการณ์ของการทำสวนข้างบ้านให้เพื่อนๆ ฟัง แต่ก่อนปลูกต้นดอกโมกรอบบ้าน เราถอนทิ้งหมดเพื่อปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทาน พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นดินเหนียวทั้งหมด แก้ปัญหาโดยการใช้ปุ๋ยหมักใบไม้แห้ง ปุ๋ยคอก จุลินทรีย์หน่อกล้วย ช่วยปรับปรุงดินให้ดีขึ้น สามารถปลูกพืชผักได้ มีพื้นที่จำกัดในการเพาะปลูก มีต้นมะละกอ มะนาวเลมอน ดีปลี ลงทุนทำแปลงผักคอนโด ยกสูงขึ้นจากพื้น เราสามารถปลูกผักหมุนเวียนได้ตลอดทั้งปี ช่วยระบายน้ำได้ดีในช่วงหน้าฝน ป้องกันศัตรูพืชจากหอยทาก การปลูกผักบนโต๊ะจะไม่ปวดหลังแน่นอน ลงทุนครั้งเดียวใช้ได้จริงและคุ้มค่ามาก ปลูกผักสวนครัวแบบผสมผสาน เช่น กุ้ยช่าย ใบเตยหอม ใบสะระแหน่ ขิง ใบกะเพรา ต้นหอม ต้นกระชาย ออดิบ สมุนไพรทองพันชาติ ผักกาดเขียว ต้นแมงลัก ใบโหระพา พลูคาว ใบชะพลู เป็นตลาดสีเขียวภายในบ้านของเรา ดีต่อสุขภาพทั้งด้านร่างกายและจิตใจ การทำสวนช่วยให้จิตใจสงบ ผ่อนคลาย เป็นอาหารสดที่สะอาดและปลอดภัยจากสารเคมี เป็นกิจกรรมที่ทำแล้วมีความสุข สร้างสมาธิ มองรอบบ้านรั้วจะเป็นสีเขียวของพืชผักนานาชนิด ทำให้จิตใจเราสดชื่นเบิกบาน